ตั้งแต่มีเคาน์เตอร์เตาใบนี้ที่บ้านทำให้ชีวิตการทำอาหารง่ายประหยัดเวลามากขึ้นค่ะนี้ขอมาป้ายยาสำหรับใครที่ชอบทำกับข้าวอย่างรวดเร็วกับข้าวพร้อมกันทีเดียวสองเตานี้วัสดุจะเป็นงานหินขัดทั้งใบใหญ่แก๊สฟูสองหัวสีแดงค่ะสามารถเปิดใช้งานพร้อมกันทีเดียวสองเตาได้ไม่เกิดอันตรายรุ่นนี้วางหม้อได้ตั้งแต่หม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์สี่สิบห้าทำกับข้าวได้สะดวกสบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยร้านมีพร้อมชุดอุปกรณ์หัวแก๊สสายวาล์วมาให้พร้อมค่ะเราเตรียมไว้แค่ถังแก๊สใบเดียวแก๊สร้านนี้จะมีทั้งแบบหัวแก๊สฟูและหัวแก๊สออโต้ค่ะที่เราเลือกมาจะเป็นหัวแก๊สฟูค่ะไฟแรงและทำกับข้าวรวดเร็วถ้าใช้งานเป็นนานๆแก๊สชำรุดก็สามารถซื้ออะไหล่จากทางร้านแก๊สเองได้เลยนะคะนี้ด้านบนผนังยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
ทำ และ วัน ทำ รุ่น ไซ สาม และ ยืน ทาง ให้ หัว แต่ เพราะ แล้ว หัว เปลี่ยน รุ่น
สิบถึงยี่สิบ ขวดรุ่นนี้มีให้เลือกสี่สีค่ะ
และ
มีสีแดง เทา เขียว และขาวเคาน์เตอร์เตาร้านนี้สวยตรงปกแน่นอนค่ะสำหรับใครที่อยากเข้าไปชมสินค้าหน้าร้าน
เขา ส่วน
หน้าร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อำเภอเมือง ตำบลเจดีย์หักค่ะภายในร้านยังมีสินค้าให้เลือกมากมายอีกหลายแบบเคาน์เตอร์เตาร้านนี้มีให้เลือกมากกว่า
ค่ะ เขา
หกสิบ แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืนและมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะซิงค์ล้างจานด้วย
มี และ มี
มีทั้งแบบหลุมเดียวและสองหลุม อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาร้านนี้ไปใช้งานแน่นอนค่ะ เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย
ค่ะ
ทางขนส่งจะส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทางสินค้ามีน้ำหนักมากขอคนช่วยยกลงหน่อยนะคะ
ค่ะ สิน
ทางขนส่งจะมีรถเข็นติดไปค่ะเคาน์เตอร์เตาร้านนี้บอกเลยว่าสวยเก๋และอายุการใช้งานก็นานมากค่ะพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามร้านของเราไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่อยาก